ฟ้าเรนี่ไปหาฉันหน่อยนะสงสัยที่เดิมโอเคได้เลย งั้นเธอก็ไปทำธุระส่วนตัวก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าแกตาย เอิมไม่จริงใช่ไหมมันเป็นคนอย่างนั้นด้วยหรอ ดีกว่าเดี๋ยวมันรู้ตัว เฮ้อเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครวะ งั้นก็ช่างมันเถอะ งั้นก็รีบไปหามันที่นัดก่อนก็แล้วกัน ไม่งั้นมันรอนานเราอดฆ่าแน่ณหน้าโรงเรียน ฉันมาแล้ว จะพูดเรื่องอะไรดี เออ เธอเรียกฉันมีอะไรหรอ อ๋อ พอดีฉันอยากไปนอนบ้านเองอะ และก็อยากเห็นบ้านเองด้วย ไปได้ปะ คงไม่ได้อะวันนี้ฉันติดธุระ อ๋อ งั้นวันไหนที่เองไม่ติดธุระฉันขอไปบ้านเองนะ โอเคปะ โอเคได้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วหวัดดีน้องๆ พี่ซื้อชาไข่มุกมาซื้อมาสองแก้วพอดี หนูอิ่มแล้วค่ะ อ้าวเหรอ พี่อุตส่าห์ซื้อมาสองแก้วงั้นให้เรนี่ไปก็แล้วกัน ได้เลยค่ะ